หนูอยากให้พ่ออาบน้ำให้อ่ะ
เหรอแล้ว ถ้าอาบน้ำมากแล้วทำไมคะ
เดี๋ยวหนอนจะมากิน
อ๋อจะมากินแล้วต้องทำยังไงอ่ะ
ต้องอาบน้ำให้มันไม่มากหรอก
เหรอ
ต้องอาบน้ำวันเดียวถ้าอาบน้ำมากเดี๋ยวหนอนจะมากิน
ไหนแล้วแผลอยู่ตรงไหน
เนี่ยแผลอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อแผลอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้จะทำยังไงคะ
ต้อง ไม่ไปหาหมอ
อ้าวแล้วมันจะหายได้ไงอ่ะ
ไม่ตรงนี้ไม่ต้องไปหาหมอ
แล้วทำไงถึงจะหายอะคะ
ต้องนอนพักผ่อนถึงจะหายอะค่ะ
ต้องนอนพักผ่อนเยอะๆเหรอ อืมแล้วจะไปอาบน้ำได้ยัง
ต้องกินข้าวก่อนถึงจะหาย ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วก็ไปนอนพักผ่อน
อ๋อแต่ต้องไปอาบน้ำก่อนใช่ไหม
แต่หนูยังไม่แข็งแรงเลยยังไม่กินข้าวเลยอะไม่แข็งแรงอะ
อืม
หนูยังไม่โต
ยังไม่โตเลยแต่
ห นูยังตัวเล็กอยู่เลยอะ
งั้นตอนนี้หนูไปอาบน้ำก่อนนะ ได้ไหมคะ
พ่อทำข้าวอะไรคะ
พ่อทอดปลาจ้า
ทอดปลา
เดี๋ยวมากินปลาแล้วจะได้แข็งแรง
พ่อควักขี้ออกด้วยนะหนูจะได้กินตุ๊กตาหนูชอบกินตุ๊กตามันอ่ะ
ลูกกระตามันไม่มีแล้วไม่ใช่ปลาทูอันนี้เป็นปลากระพง
พ่อซื้อปลาทูให้หน่อยสิ พ่อซื้อปลาเค็มให้หน่อยปลาเค็มมันมีตา
อ๋อจ้า
ปลาเค็มมันมีตา
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้หนูไปอาบน้ำก่อนนะแล้วเดี๋ยวลงมากินข้าวโอเคไหมคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ป้าไปเลยไปเร็ว
พ่อขา
จ๋า
อยากให้พ่ออาบให้หนูอ่ะ
ให้คุณแม่อาบให้สิเดี๋ยวพ่อทำกับข้าว
ไม่เอา หนูอยากให้พ่ออาบให้หนูรักพ่อ
เหรอ ให้คุณแม่อาบให้นะ
ไม่เอา
งั้นต้องรอคุณพ่อก่อนเดี๋ยวคุณพ่อทำกับข้าวก่อนนะคะ
หนูอยากรอคุณพ่อทำกับข้าวให้เสร็จอะ
อืมจ้า